ขั้นตอนการหา ไอ ดี ผ่านการต่อสาย OBD ทู ไปยัง ECU ของรถยนต์ กรณีที่เซ็นเซอร์สูญหาย และโปรแกรมด้วยวิธี Manual Create หลังจากเลือกรุ่นรถเสร็จแล้ว หน้าจอก็จะแสดงผลข้อมูลของการโปรแกรม ที พี เอ็ม เอส ซึ่งวิธีที่จะใช้คือหัวข้อที่ สอง ที พี เอ็ม เอส Diagnose ก่อนกดเลือกให้ทำการต่อสาย OBD ทู เข้ากับรถยนต์ หลังจากต่อแล้วให้กดปุ่ม Y เมื่อกดแล้วรอโหลดสักครู่ หลังจากโหลดเสร็จแล้ว หน้าจอจะแสดงฟังก์ชัน Diagnose ซึ่งหัวข้อที่เราจะทำการเช็ครหัส ไอ ดี Sensor จะอยู่ที่หัวข้อที่ หนึ่ง Sensor ไอ ดี หลังจากนั้นกดปุ่ม Y รอโหลดสักครู่ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว หน้าจอจะแสดงผลของรหัสเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ล้อของรถยนต์ ซึ่งเราจะนำแค่ ไอ ดี Sensor ที่เราไม่ทราบก็คือล้อหน้าซ้าย ซึ่งรหัส ไอ ดี คือ ศูนย์ สี่ อี ศูนย์ อี ศูนย์ ดี ดี เพื่อนำไปกรอกในขั้นตอนถัดไป หลังทราบ ไอ ดี เราก็จะทำการกดย้อนกลับมาที่การโปรแกรมเซ็นเซอร์ ที พี เอ็ม เอส โดยกดปุ่ม N หน้าจอจะย้อนกลับมาในโหมด ที พี เอ็ม เอส และให้เรากดเลือกไปที่หัวข้อที่ สาม Sensor Program แล้วกดปุ่ม Y หลังจากนั้นให้เลือกไปที่หัวข้อ Manual Create แล้วกดปุ่ม Y นำ ไอ ดี ที่ได้มาจากตัวจุ๊บเซนเซอร์มากรอกลงในเครื่องอ่านโปรแกรม เมื่อกรอกครบแล้วกดปุ่ม เอฟ สาม หลังจากกรอกรหัสแล้วเครื่องจะแจ้งหมายเลข ไอ ดี และถามว่าคุณต้องการเริ่มเขียนโปรแกรมหรือไม่ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Y หน้าจอจะขึ้นว่ากำลังตรวจจับเซ็นเซอร์ให้นำตัวเครื่องไปจ่อที่เซ็นเซอร์ใหม่ที่ติดตั้งเข้าไปที่ล้อ ในรัศมีไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร และนำเซ็นเซอร์เก่าออกห่างจากรัศมี หนึ่งร้อย เซนติเมตร เมื่อจ่อในรัศมีไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตรแล้ว หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นการ programming เซนเซอร์ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที หลังจากรอให้โปรแกรมเสร็จ หน้าจอก็จะขึ้นในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อแจ้งว่าการโปรแกรมได้สำเร็จแล้ว หลังจากนั้นให้กดปุ่ม เอฟ สาม แค่เท่านี้ก็จะเสร็จกระบวนการโปรแกรมเซนเซอร์แล้ว